สวัสดีครับวันนี้กับรถ MG Hybrid HS คันสวยคันนี้นะครับ เข้ามาติดกล่อง Android Box นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ เราได้มีการแนะนำตัวสินค้านะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Android Box นะครับเป็นยี่ห้อมิชิก้านะครับ เป็นรุ่น xPlay5 นะครับตัวนี้สเปคตัวเครื่องก็จะเป็น RAM6 ROM128 นะครับอยู่กับ MG HS คันนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับเสียบผ่านช่อง USB เท่านั้นเองนะครับเป็นกล่องขนาดเล็กประมาณนี้นะครับสามารถ วางไว้ได้เลย ก็จะเปลี่ยนหน้าจอของท่านนะครับ ให้เป็นระบบ Android นะครับก็จะมี YouTube Netflix นะครับทีวีออนไลน์นะครับที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับเปลี่ยนจากหน้าจอเดิมให้เป็นระบบ Android นะครับ เมื่อเป็นระบบของท่านเป็น Android แล้วนะครับก็ สามารถแชร์ Hotspot หรือว่าตัวเครื่องก็รองรับซิมการ์ดนะครับ นำซิมการ์ดมาใส่เพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองเป็น YouTube นะครับ Control ต่างๆก็ยังสั่งงานได้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคอันนี้จะเป็น YouTube นะครับก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ทีวีออนไลน์ช่องดิจิตอลนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพียงมีอินเทอร์เน็ตให้กล่อง Android แค่นั้นเองนะครับ ช่องรายการเปลี่ยนด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ ง่ายสะดวกต่อการค้นหานะครับ แผนที่การนำทางนะครับก็เป็น Google Map นะครับ อันนี้ก็ค้นหาด้วยเสียงได้ตามปกติเลยนะครับโอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ